โรงเรียนบ้านนานวล เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน แนวทางการนำโครงการพาน้องกลับมาเรียน สู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านนานวล ดำเนินการโดยนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง สู่การปฏิบัติ ผนวกกับการใช้ความสัมพันธ์ การได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการประชุมร่วมกัน ทั้งผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา ครูประจำวิชาที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน รวมถึงความสัมพันธ์กับผู้ปกครอง องค์กรภายนอก ผู้นำชุมชน หน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามามีส่วนร่วม ในการพาน้องที่อาจจะหลุดออกจากระบบการศึกษา หรือมีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา กลับเข้าสู่ห้องเรียน หรือกลับมาสู่การเรียนในระบบ หรือนอกระบบ ตามความเหมาะสมของแต่ละกรณี ดังนั้น โรงเรียนบ้านนานวล มีการดำเนินโครงการ โดยการลงพื้นที่จริง ในกรณีที่มีข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยง มีปัญหาหลุดออกจากระบบการศึกษา โดยการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อสอบถามข้อมูล ข้อเสนอแนะ สอบถามปัญหา และให้ความช่วยเหลือตามประเด็นต่างๆ จัดประชุมผู้ปกครองอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ผู้ปกครองตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการดูแลเอาใจใส่บุตรหลาน สร้างเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็ง ในการป้องกันแก้ไข ดูแลช่วยเหลือ และพัฒนานักเรียน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาตกหล่นเรื่องผลการเรียน ปัญหาเรื่องทุนการศึกษาต่างๆ เพื่อช่วยเหลือ กลับเข้ามาสู่ระบบการเรียน ทั้งการกลับเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเดิม การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือสถาบันการศึกษาอื่นๆต่อไป โครงการพาน้องกลับมาเรียนในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากครอบครัวไม่สนับสนุน รวมถึงการดูแลของโรงเรียนที่ดูแลอย่างใกล้ชิด และการเห็นความสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอบคุณค่ะ